Apo Astro 75 ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับคนเกิดวันพุธดูดวงของเดือนมีนาคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาภาค24 การดูดวงชะตาเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ดูโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงของผู้ใดผู้หนึ่ง ถ้าไหนดีไหนใช่ก็เก็บไปเป็นกำลังใจค่ะ ถ้าไม่ดีไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ถือว่าเป็นการดูให้กำลังใจกัน การดูดวงครั้งนี้เป็นการดูของคนเกิดวันพุธค่ะ โดยกับชาววันพุธ ของเดือนมีนาคม 2564 นะคะ มาดูกันค่ะว่า ชาววันพุธจะเป็นอย่างไรในเดือนมีนาคมนี้คะ ชาววันพุธดูว่าคุณจะเป็นคนมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน มีความมั่นคงนะคะ ในเดือนมีนาเนี่ย คุณมีความมั่นคง คุณมีความสำเร็จ ในเดือนนี้นะคะ คุณมีสิ่งดีๆ แต่บางครั้งบางมุมคนสำหรับบางคนอาจจะต้องทำอะไรที่แบบ ไม่ได้อย่างที่ตัวเองอยากจะทำอะ ต้องถูกผู้ใหญ่สั่งให้ทำนู่นทำนี่อยู่เหมือนกันนะคะ คุณต้องตัดสินใจอะไรเยอะเหมือนกัน แต่สำหรับบางคนเนี่ยถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ อยู่ในความสำเร็จเดือนนี้เลยค่ะ ทำอะไรก็รู้สึกหยิบจับอะไรก็รู้สึกมันลงตัวแฮะ เดือนนี้มันสบายใจแฮะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับบางคนรู้สึกอึดอัด หน้าที่การงานภาระมันเยอะเกินไป รู้สึกเบื่อหน่ายทนไม่ไหว รู้สึกว่ามันถูกครอบงำ มันถูกแบบเหมือนทำอะไรก็จะมีคนสั่งคนคอยชี้คอยทำให้ตลอดเวลา ทำให้ใจของเรามันเบื่อหน่าย ทำให้รู้สึกอึดอัด ทำให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นมันไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรก็เหมือนไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรประมาณนะคะ รู้สึกว่าเหมือนแบบ จะทนไม่ไหว รู้สึกเบื่อหน่ายกับบางสิ่งบางอย่าง มีคนมาครอบงำ มีคนมาคอยสั่งอะไรตลอดเวลาสำหรับบางคนนะคะ แต่สำหรับบางคนกลับกลายเป็นว่า ดูเหมือนว่ามีใครคอยเฝ้ามองคุณอยู่ และดูว่าอยากจะให้คุณ เป็นไปอย่างที่เขาอยากจะทำ อยากจะให้คุณทำสิ่งนั้นสั่งสิ่งนี้ คือมาควบคุมคุณหรือคอยจ้องมองว่าคุณจะทำอะไร สำหรับบางคนจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกทนไม่ได้ ทำไมต้องมีการมาจับจ้องกันขนาดนี้ แต่สำหรับบางคนก็เหมือนกับ กำลัง ลุ่มหลงหรืองมงายหรือติดกับดักกับอะไรอยู่หรือเปล่าคะ คุณติดเกม ติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าคะ สำหรับบางคนที่ ตกหลุมรักอะไรใครอยู่มันเป็นการจะดูแบบเหมือนลุ่มหลงเกินไปหรือเปล่าคะ สำหรับบางคนนะคะ แต่สำหรับบางคนบางคู่กลายเป็นว่าคนเกิดวันพุธโชคดี มีคู่ดีขึ้นมาค่ะ มีคู่แบบว่าคอย หยิบยื่นน้ำใจให้ คอยแบ่งปัน คอยห่วงใย คอยรู้สึกเอาใจใส่ ในเดือนนี้รู้สึกว่าคู่ของคุณ หรือคนรักของคุณ หรือคนที่อยู่เคียงข้างคุณที่เป็น มิตรกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันจะเข้ามาคอยให้ความเอาใจใส่และดูแลคุณดีขึ้น แต่สำหรับบางมุมอีกคนนึงอาจจะ ไม่ชอบเลยที่มีใครเข้ามาคอยวุ่นวายกับชีวิตตัวเองรู้สึกเบื่อหน่ายเหลือเกินกับบางสิ่งบางอย่างรู้สึกทนไม่ได้แต่บางคน รู้สึกว่าตัวเองพึงพอใจในชีวิตค่ะสำหรับชาววันพุธในเดือนมีนารู้สึกว่าโดยดูโดยรวมนะคะชาววันพุธเนี่ย มีดีคือมีความมั่นใจว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนรู้สึกสบายใจขึ้นมีคนมาคอยห่วงใยขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งรู้สึกทำไม มันเยอะเกินอะบางคนก็ถูก ดูเอารัดเอาเปรียบมากเกินไปรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน ไม่ไหวแล้วเรื่องแบบนี้ฉันหนักอยู่คนเดียวเลยแต่ทำไมถึงกลายเป็นว่าคนที่ไม่ทำอะไรหรือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยแต่ได้แต่สั่งๆๆๆหรือมีแต่มาแบบชี้นิ้วสั่งบอกนู่นบอกนี่ควบคุมเราตลอดเวลาบางคนจะรู้สึกเบื่อหน่ายมากแต่สำหรับใครบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังผ่อนคลายและอยู่ในช่วงที่คู่ครองกำลังเข้ามาหรือกำลังมีใครที่คบหาดูใจอยู่ก็เหมือนเป็นโอกาสดีๆที่จะได้บอกรักกันที่จะได้ มีโอกาสที่จะเปิดใจและได้พูดคุยกันและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันเดือนมีนานี้กลับกลายเป็นว่าดีนะคะของชาววันพุธเนี่ยมองโดยรวมแล้วดีนะคะหน้าที่การงานของคุณก็ยังดีอยู่นะคะแต่อาจจะงานหนักอาจจะรู้สึกว่าภาระหน้าที่มันรุมเหลือเกินทำให้รู้สึกว่ามันไม่ผ่อนคลายอะมันกลายเป็นว่าเหมือนมันอึดอัดมันขยับตัวไม่ได้กลายเป็นว่าการตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจได้ไม่เต็มที่แต่กลับมีโอกาสดีๆที่กลายเป็นว่าคู่ดีหรือความรู้สึกในบางมุมของคุณก็รู้สึกตัวเองสบายใจขึ้นเรื่องการงานถึงจะหนักแต่คุณก็ยังมีคนรักให้กำลังใจดีหรือมีเพื่อนคู่หูคู่ใจที่คอยร่วมงานกันด้วยดีตรงนี้เลยทำให้ชาววันพุธเป็นคนโชคดีและก็รู้สึกว่าเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ดีของคุณอยู่นะคะชาววันพุธ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Apo Astro 75 นะคะถ้าใครอยากดูโดยส่วนตัวก็แอดไลน์มาค่ะเพราะการดูครั้งนี้เป็นการดูโดยรวมเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์นัดวันกันได้ค่ะ Apo Astro 75 ก็ตั้งใจทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนขอให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Apo Astro 75 ด้วยนะคะขอให้ชาววันพุธตั้งสติอยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่ในตัวอยู่แล้วและคุณก็อยากทำบุญอะไรคุณก็ทำไปเลยค่ะให้ทานบริจาค โลงศพหรือจะไปบริจาคเลือดอะไรก็ทำบุญบ้างนะคะถ้าทำบุญส่วนนี้ได้ถ้าไม่ได้ทำแบบนี้ก็แค่สวดมนต์ภาวนาก็ได้ค่ะบุญจะได้เสริมทำให้เรามีสิ่งดีๆพลังดีๆและไอ้ความหม่นหมองหรือใครที่มันคอยจับจ้องเราอยู่เนี่ยเขาจะได้คลายกลายไปเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเราบางทีสิ่งร้ายๆที่เรามองอยู่เราไม่ได้พูดคุยกันมันอาจจะกลายว่าอุ๊ยคิดไม่ดีต่อกันแต่พอได้พูดคุยแล้วอาจจะเปิดใจกันแล้วสิ่งนั้นอาจจะกลายเป็นสิ่งดีสำหรับเราก็ได้ค่ะต้องเปิดใจคุยกันนะคะคนวันพุธขอให้คุณเปิดใจตั้งสติทำความดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะคนวันพุธขอให้คุณตั้งใจนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Apo Astro 75 ค่ะและพบกันต่อไปในคลิปหน้านะคะขอโชคดีทุกคนค่ะชาววันพุธ